จานบินลึกลับที่ปรากฏเฉพาะในฤดูหนาว เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งทางภาคเหนือของประเทศไทย ที่ซึ่งความหนาวเย็นของฤดูหนาวปกคลุมทุกสิ่ง ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่แล้วความสงบสุขก็ทำลายลงด้วยปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าในช่วงกลางดึกคืนหนึ่ง ชาวบ้านหลายคนสังเกตเห็นแสงไฟประหลาดลอยอยู่เหนือทุ่งนา แสงไฟนั้นมีลักษณะเป็นวงกลมและเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วอย่างผิดปกติ บางคนเชื่อว่าเป็นดาวตก แต่ลักษณะการเคลื่อนที่ของมันแตกต่างจากดาวตกทั่วไปอย่างสิ้นเชิง ข่าวลือเกี่ยวกับแสงประหลาดแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ชาวบ้านหลายคนเริ่มหวาดกลัวและสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ บางคนเชื่อว่าเป็นฝีมือของภูตผีปีศาจ แต่บางคนก็เชื่อว่ามันอาจเป็นยานบินจากต่างดาว การพบเห็นแสงประหลาดเกิดขึ้นซ้ำๆในช่วงฤดูหนาว ทำให้ชาวบ้านเริ่มตื่นตระหนก และพยายามหาคำอธิบายสำหรับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น การพบเห็นแสงประหลาดยังมาพร้อมกับร่องรอยที่น่าสงสัยบนพื้นดิน ในหลายพื้นที่ที่แสงประหลาดปรากฏ ชาวบ้านพบรอยเป็นวงกลมขนาดใหญ่บนทุ่งนา ร่องรอยนั้นมีลักษณะคล้ายกับถูกกดทับด้วยของหนัก และพืชที่อยู่ในบริเวณนั้นก็เหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าร่องรอยเหล่านี้เกิดจากยานบินที่ลงจอดบนพื้นดินเพื่อสำรวจพื้นที่ พวกเขาเริ่มเล่าขานถึงเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวที่มาเยือนโลกเพื่อศึกษาวัฒนธรรมและทรัพยากรธรรมชาติของมนุษย์ เรื่องเล่าเหล่านี้ยิ่งทำให้ความหวาดกลัวและความสงสัยของชาวบ้านเพิ่มมากขึ้น พวกเขาเริ่มรวมตัวกันเพื่อเฝ้าระวังและพยายามบันทึกภาพปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น พวกเขาหวังว่าจะสามารถหาคำอธิบายสำหรับสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นและคลายความกังวลที่อยู่ในใจได้ นอกจากแสงประหลาดและร่องรอยบนพื้นดินแล้ว ยังมีชาวบ้านบางคนที่อ้างว่าได้พบเห็นยานบินจากต่างดาวอย่างใกล้ชิด พวกเขาเล่าว่ายานบินนั้นมีลักษณะเป็นแผ่นกลมขนาดใหญ่ มีแสงไฟส่องสว่างออกมาจากด้านล่าง และสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่มีเสียง ชาวบ้านบางคนอ้างว่ายานบินนั้นได้ลงจอดใกล้กับบ้านของพวกเขา และพวกเขาได้เห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดเดินออกมาจากยานบิน สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีผิวสีเทาและดวงตาโตสีดำ เรื่องเล่าเหล่านี้ยิ่งทำให้ความเชื่อเรื่องจานบินและมนุษย์ต่างดาวในหมู่บ้านแข็งแกร่งขึ้น แม้ว่าหลายคนจะยังคงสงสัย แต่ก็มีหลายคนที่เชื่อว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นนั้นเป็นเรื่องจริง และพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ได้พยายามหาคำอธิบายสำหรับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาเสนอทฤษฎีต่างๆที่เป็นไปได้เช่น แสงประหลาดอาจเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่นลูกไฟ หรือปรากฏการณ์ทางบรรยากาศอื่นๆ ร่องรอยบนพื้นดินอาจเกิดจากลมพายุ หรือสัตว์ป่าที่เดินย่ำไปมา ส่วนเรื่องเล่าเกี่ยวกับยานบินและมนุษย์ต่างดาวอาจเป็นเพียงจินตนาการหรือความเข้าใจผิดของผู้คนที่หวาดกลัว นักวิทยาศาสตร์พยายามเก็บรวบรวมข้อมูลและหลักฐานเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีของพวกเขา แต่พวกเขายังไม่สามารถให้คำอธิบายที่ชัดเจนและเป็นที่ยอมรับได้สำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ความลึกลับของจานบินในฤดูหนาวยังคงเป็นปริศนาที่รอการไข ความเชื่อเรื่องจานบินและมนุษย์ต่างดาวในหมู่บ้านไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าลือ แต่ยังส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของชาวบ้าน พวกเขาเริ่มระมัดระวังตัวมากขึ้น และพยายามหลีกเลี่ยงการออกไปไหนคนเดียวในเวลากลางคืน พวกเขาเริ่มรวมตัวกันเพื่อเฝ้าระวังและปกป้องหมู่บ้านจากอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากมนุษย์ต่างดาว บางคนเริ่มศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับจานบินและมนุษย์ต่างดาวจากแหล่งต่างๆ เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญหน้า พวกเขาหวังว่าจะสามารถหาวิธีป้องกันตัวเองและหมู่บ้านจากภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นได้ นอกจากความหวาดกลัวและความกังวลแล้ว ปรากฏการณ์จานบินยังสร้างความหวังให้กับชาวบ้านบางคน พวกเขาเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวอาจมาเยือนโลก เพื่อช่วยเหลือมนุษย์จากปัญหาต่างๆ เช่นปัญหาสิ่งแวดล้อม หรือปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศ พวกเขาหวังว่ามนุษย์ต่างดาวจะนำเทคโนโลยีและองค์ความรู้ใหม่ๆ มาให้กับมนุษย์ เพื่อช่วยให้มนุษย์สามารถพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นได้ ความหวังนี้ทำให้ชาวบ้านบางคนเริ่มติดต่อกับองค์กรต่างๆ ที่ศึกษาเรื่องจานบินและมนุษย์ต่างดาว พวกเขาหวังว่าจะได้รับข้อมูลและความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้พวกเขาสามารถเข้าใจและรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างถูกต้อง ปรากฏการณ์จานบินในฤดูหนาวไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้เท่านั้น แต่ยังมีการรายงานการพบเห็นวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้ Unidentified Flying Object U F O ในพื้นที่อื่นๆ ของประเทศไทยและทั่วโลกในช่วงฤดูหนาวมีการพบเห็น U F O มากกว่าช่วงเวลาอื่นๆ ของปี ทำให้หลายคนเชื่อว่าปรากฏการณ์นี้มีความเกี่ยวข้องกับฤดูกาลหรือสภาพอากาศบางอย่าง อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนที่สามารถยืนยันความสัมพันธ์ดังกล่าวได้ ปรากฏการณ์จานบินยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทายความรู้และความเข้าใจของมนุษย์ การศึกษาเรื่องจานบินและมนุษย์ต่างดาวยังคงดำเนินต่อไป โดยมีนักวิทยาศาสตร์ และนักวิจัยจากทั่วโลกพยายามเก็บรวบรวมข้อมูลและหลักฐาน เพื่อไขปริศนาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์เหล่านี้ พวกเขาใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่นกล้องโทรทรรศน์และดาวเทียม เพื่อสังเกตและบันทึกภาพวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้ พวกเขาศึกษาองค์ประกอบทางเคมีของวัตถุที่พบในบริเวณที่เกิดปรากฏการณ์จานบิน และวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ เพื่อหาความสัมพันธ์ระหว่างปรากฏการณ์จานบินกับปัจจัยต่างๆ เช่นสภาพอากาศเวลาและสถานที่ นอกจากนักวิทยาศาสตร์แล้ว ยังมีองค์กรและบุคคลทั่วไปที่สนใจเรื่องจานบินและมนุษย์ต่างดาว พวกเขาจัดตั้งกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและประสบการณ์ และร่วมกันสืบสวนปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาจัดสัมมนาและบรรยายเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนเกี่ยวกับเรื่องจานบินและมนุษย์ต่างดาว พวกเขาเผยแพร่ข้อมูลและหลักฐานที่พวกเขาพบผ่านทางเว็บไซต์ และสื่อสังคมออนไลน์ พวกเขาหวังว่าจะสามารถสร้างความตระหนักและความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องจานบินและมนุษย์ต่างดาวในหมู่ประชาชน และกระตุ้นให้เกิดการศึกษาและวิจัยเพิ่มเติมในเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม การศึกษาเรื่องจานบินและมนุษย์ต่างดาวยังคงเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายมากมาย ข้อมูลและหลักฐานที่ได้มามักไม่ชัดเจนและยากที่จะยืนยันได้ มีข่าวลือและการหลอกลวงมากมายที่สร้างความสับสนและความเข้าใจผิด นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากในการประเมินข้อมูลและหลักฐานที่ได้รับ พวกเขาต้องแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงและจินตนาการ และหลีกเลี่ยงการสรุปผลที่เร็วเกินไป พวกเขาต้องทำงานร่วมกันและแลกเปลี่ยนข้อมูลและความคิดเห็นเพื่อเพิ่มโอกาสในการไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ แม้ว่ายังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน และเป็นที่ยอมรับได้สำหรับปรากฏการณ์จานบิน แต่เรื่องราวของจานบินลึกลับที่ปรากฏเฉพาะในฤดูหนาวยังคงเป็นที่สนใจของคนจำนวนมาก เรื่องราวเหล่านี้กระตุ้นให้เกิดความสงสัยและความอยากรู้อยากเห็น และท้าทายความเชื่อและความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโลกและจักรวาล เรื่องราวเหล่านี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเขียนศิลปิน และผู้สร้างภาพยนตร์ในการสร้างสรรค์ผลงานที่น่าตื่นเต้นและน่าติดตาม ในท้ายที่สุดปรากฏการณ์จานบินอาจเป็นเพียงเรื่องเล่าลือ หรืออาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลก ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร เรื่องราวเหล่านี้ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและความเชื่อของมนุษย์ เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนาที่จะค้นหาความรู้และความเข้าใจ และความหวังที่จะติดต่อกับสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ในจักรวาล เรื่องราวเหล่านี้ยังเตือนให้เราตระหนักถึงความไม่รู้และความลับที่ยังคงมีอยู่ในโลกและจักรวาล สำหรับชาวบ้านในหมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งนั้น เรื่องราวของจานบินในฤดูหนาวยังคงเป็นเรื่องเล่าขานที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องราวเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และความทรงจำของพวกเขา เรื่องราวเหล่านี้เตือนให้พวกเขาตระหนักถึงความลึกลับและความไม่แน่นอนของโลก และความสำคัญของการร่วมมือกันเพื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ เรื่องราวเหล่านี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาฝันถึงอนาคตที่สดใสและเต็มไปด้วยความหวัง